ถางหญ้าครับ สวัสดีทุกคนฮะ นี่ทีมงานสวนไอเสื้อส้มนี่ถ้าใครยังไม่มีแฟนแนะนำไอเสื้อส้มนะฮะอันนี้คือมาจากอิสราเอลนะฮะ บินมาโดยตรงนะฮะนี่ คืนนี้คนนี้ยังใครที่ยังไม่มีผัวนะทุกคนมาช่องนี้ถ้าใครอยากได้ผู้ชาย ขยันขยันมาช่องนี้เลยนะฮะนี่นี่ สวัสดีทุกคนนะฮะตอนนี้ผมพาทีมงานมาถางหญ้าอยู่ ไอ้ทิศ อันนี้อันนี้มันหักหักเลยไอ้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 ต้นล่างน่ะหักไม่ไม่ไม่หักต้นเดียวนะ เพราะว่ามัน
ต้นเล็กใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ ต้นนี้มึงดูคอดิอันนี้มันรากมันเน่าแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยต้นนี้หักหักต้นนี้เลย เฮ้ยหักเลยดึงเลยดึงหักเลย รากมัน เอออันนี้มันไม่ได้เรื่องเอาเอาเอาจอบนั่นเลย สวัสดีทุกคนนะฮะสวัสดีทุกคนครับนี่ผมพามาดูสวนเกษตรของหมอปลานะครับเออ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว มาดูสวนเกษตรของหมอปลานะคือ ไร่กล้วยหอมทองนะฮะ มาดูไร่กล้วยหอมทองนะครับ นี่เฮ้ยแบตมาถึงไหนแล้วทิศ
ยังไม่มาค่ะอาจารย์ยังอยู่ในคลังเหมือนเดิมวันนี้
อ้าวมันยังไม่ส่งมันเหรอ
ครับ
ฮะ
ยังครับยังอยู่ในคลังเหมือน
คลังคลังของมันคือหมายความว่า
คลังสินค้าที่อยู่สมุทรปราการครับ
ไอ อ๋อมันจัดส่งมาแล้ว แต่ของยังไม่
ยังไม่มา
เหรอ
ครับ
เนี่ยทุกคนเห็นไหมฮะทุกคน ดู ใครอยากได้ผัว ผู้หญิงคนไหนยังไม่ไม่มีแฟนมาดูแล้วผู้ชายเพียบเลย อยู่ในไร่กล้วยหมอปลาเนี่ยดูดูเนี่ยกำลังมาช่วยถอนหญ้าครับ ใครอยากมีผัวมาช่องนี้เลยนะทุกคนใครที่ยังไม่มีผัวนะฮะมีแต่ผู้ชายเยอะแยะมากครับดูฮะ และทุกคนแข็งแรงมากดูดู เอฟ ซี คนไหนที่อยากมีผัวและยังไม่มีผัวมาช่องนี้เลยนะทุกคนนี่เนี่ยนี่อันนี้คือเรื่องจริง อ่าไอ้ที่คนดูร้อยกว่าคนแล้วนะ เนี่ยเนี่ยอันนี้คือตัวแนะนำเลยร้อยยี่สิบสองอ่าใครที่ยังไม่มีผัวครับ เข้ามาช่องหมอปลาเลยและใครที่ยังไม่กดติดตามช่องรบกวนกดติดตามช่องด้วยนะครับ นี่ส่วนคนที่มีผัวแล้วก็แล้วแต่นะถ้าอยากจะมีผัวเพิ่มก็มาช่องนี้ได้เลย แต่ไม่ใช่หมอปลานะแต่เป็นทีมงานนะทีมงาน ดูกำลังถากหญ้ากล้วยหอมทองไอ้ไร่นี้ไม่ค่อยได้เรื่องเพราะว่า เนื่องจากที่มันเค็มไม่ไม่ที่มันลึกเวลาฝนมันตกน้ำมันน้ำมันก็จะท่วมไอ้เวิร์ดเวิร์ด เวิร์ด ไอ้เวิร์ดเป็นละ
อยู่ฝั่งนู้นอาจารย์
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรทิศเนี่ยเดี๋ยวได้หน่อนู่นมาเอามาใส่อันเนี้ย ที่มันที่มันไม่รอดอ่ะ
ครับอาจารย์
นี่ครับเออคือไร่เนี้ยเราไม่ได้สนใจอะไรมากพี่จ๋าใช่นี่นี่นี่ไร่สวนกล้วยกล้วยหอมทองพอดีน้ำมันท่วมพอน้ำมันท่วมปั๊บ มันก็ทำให้ กล้วยไม่ค่อยได้เรื่อง นะดูดูดูก่อนหน้านี้เพิ่งปลูกแตงโมไปปรากฏว่าน้ำท่วมเรียบร้อยเลยไม่ก็ได้ก็ได้กินอยู่ฮะก็ได้กินอยู่แต่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยดูดูทุกคนนี่ถ้าใครอยากมีผัวดูครับดูดูดูแต่ละคนฮะ แข็งแรงทั้งนั้นนะแข็งแรงทั้งนั้นนี่ มีทุกจังหวัดครับสนใจ TikTok ทักไม่ได้ สนใจครับพี่รบกวนติดต่อมาทางไลน์ค่ะ TikTok ทักไม่ได้ คืออะไรคือใครไม่เข้าใจ อยากมีผัวใช่ไหมคุณแพนเลยเนี่ย <laughs> ใช่ไหม
รับผมไม่เป็นภาระสักคนนะครับ
สนใจครับพี่รบกวนติดต่อทางไลน์ค่ะ TikTok ก็ทักมาทางข้อความได้นะ นี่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 ดูฮะดูดูดู ดูครับดูดู ดูทุกคนดูทุกคนไม่อยากมีผัวแต่อยากมีที่ดิน คุณพี่จ๋าแล้วเอายังไงเดีย อยากมีที่ดินเหรอ นี่ก็ต้องหาผู้ชายพวกเนี้ยดูแต่ละคนพี่เอาไปทำมาหากินก่อนนี่ ดูนะครับดูนะดูแต่ละคนดูแต่ละคน ดูดู เพียบเลยผู้ชายเพียบเลยตอนนี้มามามากันกี่กี่กี่คน
บ่ายนี้เกือบยี่สิบครับ
ประมาณยี่สิบคนตอนเนี้ย ถ้าผู้หญิงหลงมาคนหนึ่งก็ว่า มีผัวแน่นอนมีผัวได้แน่นอน เนี่ยดูแต่ละคนร่างกายกำยำมากเลย ร่างกายกำยำมากเลย อย่าไม่ เฮ้ยอย่าเอาดินใส่ในร่องนะอย่าเอาดินใส่ในในร่องน้ำนะ อยากจะหาผัวรอยสักก็มีฮะ รอยสักก็มีฮะ เอาแบบไม่อยากทำมาหากินก็มีฮะ เพียบเลยครับดูดูดู อ่าเอาแบบไปนั่งกินนอนกินมีหมดครับลุงน้องหมอปลามีหมดเลย ไม่มีผัวค่ะและก็ไม่อยากมีคุณพี่รู้ลองมีดิคุณพี่จ๋า ปีนี้ปลูกมะเขือไม้ไม่ได้ปลูกครับพี่เพราะว่ามันเป็นเชื้อราผมก็เลยปลูกไอ้นี่แทนพี่ ปลูกกล้วยหอมแทนเพื่อดูดเชื้อราเนี่ยเนี่ยเนี่ย มันจะมีแปลงด้านบนพี่จ๋า ด้านบนเนี่ยคือ ด้านบนเนี่ยหมายความว่า มันก็จะมี ที่ตัดไปได้บ้างแล้วครับที่ตัดได้ได้บ้างแล้วนี่นี่เห็นไหมเนี่ยที่ออกเครือแล้วอะนะที่ออกที่ออกเครือแล้วอะนี่ แล้วก็ข้างล่างผมเนี่ยก็จะปลูกเผือกปลูกไว้เล่นๆ ปรากฏว่าก็ได้เอาไปต้มมาไปทำขนมกินบ้างแล้วเนี่ยนี่นี่นี่ นี่ ข้างบนเนี่ยคือ ตัดบ้างแล้วพี่นี่ข้างบนข้างบน สวัสดีทุกคนสวัสดีทุกๆคนนะครับ สวัสดีทุกๆคนเลย สวัสดีทุกคนที่กำลังรับชมนะครับ มีผีตานีไหมอันนี้มันเป็นผีกล้วยหอมพี่จ๋า มันไม่ใช่ผีตานีอันนี้มันเป็นผีกล้วยหอม เข้าใจไหมอันนี้มันเป็นผีกล้วยกล้วยหอม มันไม่มีผีตานีพี่ สวัสดีทุกคนนะครับที่กำลังรับชมกันอยู่นะครับ สวัสดีนะครับทุกๆคน นี่ อันนี้ผมจะพามาดูแปลงบนฮะแปลงบนนี่คือแปลงนี้คือ เราก็ทำการ ตัดอยู่พี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย จะเห็นว่ามันจะใหญ่พอแปลงข้างล่างแปลงข้างล่างเนี่ยคือ น้ำมันท่วม น้ำมันท่วมก็เลย ทำให้ต้นไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ บางต้นมันก็ตุยไปแล้วนะนี่นี่ นี่นี่นี่อันนี้คือดูแปลง แปลงข้างบนของเรา นะ นี่ ปุ๋ยไม่ค่อยได้ใส่ฮะอันนี้ไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ย ปุ๋ยใส่น้อยมากเลย และที่สำคัญแปลงข้างบนเนี่ย มันมีหนอนลงหนอ ตอนนั้นผมใช้ขี้วัวใส่ไปเยอะเกิน เขาว่าถ้าใส่ขี้วัวเยอะเกินมันทำให้ร้อนไม่เชื่อครับเรียบร้อย นี่ บาง ลูกก็ เห็นไหมทุกคน โอเคทุกคนแค่นี้แหละแล้วเจอกันใหม่นะลองไลฟ์ดูลองไลฟ์ดู